ดึงหนังหลังมือเห็นไหมครับมันจะมีหนังบางๆตรงแขนก็มีหนังบางๆดึงขึ้นมาได้เลยเนี่ยใต้ท้องแขนก็ดึงหนังขึ้นมา หน้าอกนี่ดึงแทบไม่ได้เพราะมันแบนติดกล้ามเนื้อหน้าอก ไอ้ที่เราดึงได้เนี่ยก็หมายความว่า มันไม่มีไขมันไปอยู่ข้างใต้ผิวหนังเราครับแต่ดูตรงเอวผมครับ ดูเอวไหมครับเนี่ยดึงออกมาเนี่ย เป็นแผ่นๆเลยครับ แต่ก่อนเนี่ยมันมีไขมันมาซุกใต้ผิวหนังตรงนี้เนี่ย ดึงไม่ได้นะครับมันเป็นหนาหลายนิ้วโอ้เยอะมาก แล้วทำไมตรงแขนตรงกล้ามตรงอก หรือแม้กระทั่ง บริเวณ ขาหรือต้นขาเราเนี่ยเวลาเราดึงหนังเนี่ยดึงได้แบบหนังบางมาก บริเวณเหล่านั้นเป็นบริเวณที่เราเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาครับ เมื่อมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ค่อยมีไขมันสะสม ไอ้แต่ตรงเอว ตรงหน้าท้องเนี่ย เราไม่ค่อยเคลื่อนไหวมันเท่าไหร่หลายคนไปเล่นซิทอัพแต่ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าการ ที่จะลดไขมันนี่มันต้องลดทั้งตัวนะครับเราจะลดเฉพาะส่วนไม่ได้การลดทั้งตัวเนี่ย มันจะมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องคือ อาหารว่าด้วยเรื่องโภชนะ ที่จำเป็นต้องครบ
การออกกำลังกายและก็การนอนพักผ่อนให้เพียงพอครับถ้าอาหาร ออกกำลังกายและนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็จะนำมาซึ่งความเครียด ความเครียดนี่แหละครับเป็นอุปสรรคสูงที่สุดเลยที่ทำให้ไขมันมันไปพอกไว้ตรงรอบสะดือ มันแก้ได้ยากพอสมควรแต่ก็พยายามแก้อยู่ครับมันมีปัญหาเนี่ยแหละ เพราะว่าเราไปจริงจังกับการลดอาหารจริงจังกับการออกกำลังกายจริงจังนอนไม่หลับนี่เครียดกว่าเดิมอีกยิ่งพุงสวดมากกว่าเดิมไอ้ที่ทำมาก็ล้มเหลว มันเลยเป็นลักษณะ ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆละลายมันไปเรื่อยๆเหมือนน้ำแข็งทิ้งไว้กลางแดดนี่แหละครับ อาจจะ6 เดือน1 ปี3 ปีหรือตลอดชีวิต ถ้าอยากให้มันหาย ก็ทำครับแต่ว่าถ้ามันมีอยู่ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับชีวิตเหมือนเนื้องอกหรือพุงสวดกับเนื้องอกมันเหมือนกันเนี่ยถ้ามันไม่สร้างปัญหาก็อย่าไปลดมันเลยครับมันเหนื่อยครับดูผมทำสิมันเหนื่อยมันยากทำมา3 ปีแล้วมันก็ไม่ลด